มีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
พุทธวจนะ บทอธิษฐานจิตเพื่อทำความเพียร หนัง เอ็น กระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจักเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใดอันบุคคลจะบรรลุได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียร ด้วยความบากบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่บรรลุประโยชน์นั้นแล้วจักหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มี
ชีวิตไม่สิ้นหวัง ชีวิตไม่สิ้นหวัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้เรายังคงพาท่านผู้ชมมายังประเทศศรีลังกา ดินแดนแห่งพระพุทธศาสนาที่เคยรุ่งเรืองตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันค่ะ การเดินทางมาแสวงบุญในประเทศศรีลังกาในวันนี้ คณะเดินทางรู้สึกประทับใจในความสงบ ความสะอาดของบ้านเมือง ความสดใส เขียวขจีของต้นไม้ ถนนหนทาง วิถีชีวิตของผู้คนที่เรียบง่าย และก็มีอัธยาศัยไมตรีที่ดีงามรอยยิ้มของผู้คนที่ออกมาจากใจ ความรู้สึกที่เป็นมิตรเหล่านี้ทำให้นักท่องเที่ยวแสวงบุญอย่างพวกเรารู้สึกอบอุ่นใจจริงๆค่ะ อย่างคำทักทายที่ติดปากชาวศรีลังกา เมื่อพบเห็นนักท่องเที่ยวอย่างเรา อายุบวร อายุบวรค่ะ
Ayubowan. Ayubowan. Can you say to Thai people? Ayubowan.
Ayubowan.
ซึ่งไกด์ของเรา มิสเตอร์วิบูลย์ได้อธิบายความหมายเอาไว้ว่า
Ayubowan. And the meaning of Ayubowan is may you live long with good health and happiness.
ทักทายกันในยามเช้าด้วยพรอันประเสริฐ ก่อนที่จะออกเดินทางเพื่อไปชมเมืองประวัติศาสตร์ โบราณสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก ที่มีความโดดเด่นทางด้านการออกแบบผังเมือง การชลประทาน จิตรกรรม และศิลปะ ซึ่งองค์การ Unesco ประกาศให้เป็นมรดกโลกในปี 2325 นั่นคือเมืองสิกิริยาค่ะ
เราเดินทางจากเมืองอนุราธปุระนะคะ ที่นำพาท่านผู้ชมได้ชมเมืองโบราณในศรีลังกามา จากนั้นตอนเช้าประมาณขับรถประมาณ 2-3 ชั่วโมง เรามาถึงที่เมืองสิกิริยาค่ะ เป็นแหล่งโบราณสถานที่มีอายุมากกว่า 2,000 กว่าปี มีหิน ร็อกข้างบนเนี่ยนะคะ ที่เป็นความยิ่งใหญ่ แล้วก็จะมี ความลึกลับความสวยงามที่จะนำพาท่านผู้ชมไปพิสูจน์แล้วก็ค้นหากันค่ะ
เขาสิกิริยาตั้งตระหง่านสูงเสียดฟ้า สูงกว่า 900 ฟุตนี้ คือจุดหมายปลายทางที่เราตั้งใจจะไต่ขึ้นไปให้ถึงในวันนี้กันค่ะ เห็นเขาสูงที่จะต้องปีนขึ้นไปอยู่ตรงหน้าขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ต้องสูดลมหายใจยาวๆ พร้อมกับทำสมาธิ ตั้งจิตอธิษฐานความเพียรกันก่อนที่จะก้าวขึ้นไปเพื่อให้ถึงจุดหมายปลายทางค่ะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ เราศรัทธาแรงกล้าค่ะ
โอเคค่ะ สู้ตาย
เขาสิกิริยาเป็นภูเขาหินแกรนิตที่สูงชัน มีบันไดให้เดินขึ้นอย่างสะดวก ในอดีตเคยเป็นพระราชวังเก่า เป็นป้อมปราการหินที่ถูกเปลี่ยนกลายมาเป็นศาสนสถานสำหรับพระภิกษุสงฆ์ค่ะ
หนักรถ2 ชั่วโมง
พี่เขาไปแล้วเราหยุดเนี่ยเราแย่นะ
ท่านผู้ชมคะ เราเดินขึ้นบันไดปีนรอบเขาขึ้นสูงไปเรื่อยๆ บันไดทางขึ้นเริ่มไต่ระดับความชัน ผ่านใต้ร่องหินขนาดใหญ่ ไต่บันไดเวียนที่เป็นเหล็กที่ทั้งแคบ ทั้งเล็ก ที่ชวนให้หวาดเสียว เพื่อไปดูภาพเขียนสีเฟสโก้ ที่ว่ากันว่าสวยงามจริงๆค่ะ
ท่านผู้ชมคะในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงเกือบจะถึงยอดแล้วนะคะ เหลืออีกนิดเดียวค่ะ จะไปค้นหาความสวยงามข้างบนกันค่ะ
ภาพเขียนสีเฟรสโกโบราณที่มีอายุพันกว่าปีนี้นะคะ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก เป็นงานจิตรกรรมฝาผนังที่ใช้สีธรรมชาติ เขียนลงบนหน้าผาที่สูงชัน ซึ่งแม้จะผ่านกาลเวลาไปหลายพันปี สีก็ยังคงสดใสอยู่ค่ะ
ท่านผู้ชมคะ ในที่สุดเราก็มีความเพียรในการเดินขึ้นภูเขานะคะ มาที่ป้อมปราการหินแห่งนี้ค่ะ แล้วเพื่อมาชมภาพเขียนสีเฟรสโกนะคะ สีเฟรสโกที่มีชื่อเสียงค่ะ แม้กระทั่งชาวยุโรปเนี่ยก็ยังต้องลงแรงนะคะ เดินขึ้นมาเพื่อจะมาค้นพบภาพเขียนสีอย่างนี้ค่ะ ซึ่งสวยงามแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่ามีอายุมากกว่า 2,000 ปีค่ะท่านผู้ชม
ภาพที่เขียนเป็นภาพของนางอัปสรสวรรค์ในอิริยาบถต่างๆ สะท้อนวิถีชีวิตของหญิงสาวชาวศรีลังกาในอดีตที่งดงามมากๆค่ะ
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะสิกิริยาค่ะ ความเพียรเป็นที่ตั้งจริง
เดินกันต่อไปตามทางบันไดที่มีกำแพงยาวกั้น เรียบไปตามหน้าผาหินก็มาถึงประตูสิงโต ที่เห็นแต่เท้าสิงสองข้าง อยู่ขนาบบันไดทางขึ้นพระราชวังค่ะ เราปีนขึ้นมาถึงประตูสิงโตก็เหนื่อยหอบ หยุดพักบนลาน ประตูสิงโต รอให้เพื่อนที่ขึ้นต่อไป ลงมาเล่าให้เราฟังว่าข้างบนเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
แค่ 2,000 ขั้นเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวก็ถึงแล้วค่ะ ความเพียรอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ
บนยอดสุดของเขาสิกิริยา ซึ่งเป็นลานกว้างที่เคยเป็นพระราชวังเก่า มีซากปรักหักพัง เสาอิฐพัง ซึ่งว่ากันว่าคือมณเฑียร บริเวณโดยรอบเป็นอุทยาน มีสระน้ำที่ชื่อว่าสระธารินี ซึ่งตามตำนานกล่าวเอาไว้ว่าไม่มีวันแห้งค่ะ
พอขึ้นมาแล้วเนี่ยบรรยากาศก็ดีนะคะ ได้เห็นทิวทัศน์รอบข้างแล้วรู้สึกว่ากำลังใจ <laughs> แข็งแรงขึ้นขาที่ตอนแรกอ่อนล้าก็ <laughs> ดีขึ้นค่ะ
สระน้ำค่ะ เป็นเหมือนโรมันบาธอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสระใหญ่ แล้วก็มีสะพานมีบันไดอะค่ะ บันไดขึ้นไปข้างบนจะพอถึงชั้นบนสุดจะมีบันไดอีก2ขั้น เป็นขั้นที่1,200
อากาศดีมากนะคะ แล้วเราก็ได้ไปเหยียบบันไดขั้นที่ 1,200 อย่างภาคภูมิใจค่ะ แล้วก็ลืมความเหน็ดเหนื่อยเพราะว่าอากาศเย็นสบาย ได้เห็นวิวทิวทัศน์ภูเขาต่างๆ รู้สึกชื่นใจค่ะ
มาขึ้นภูเขาหินสิกิริยา ก็ได้เห็นความเสื่อม และสิ้นสลายไปของสิ่งที่เคยตั้งอยู่ที่มีอยู่ที่นี่ เหมือนเช่น มหาปัตตภีและขุนเขาสิเนรุที่จักลุกไหม้จักวินาศจักสูญสิ้นไปได้ เช่นเดียวกับสังขารทั้งหลาย ไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืน สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้ ฉะนั้นแต่ว่าชีวิตต้องไม่สิ้นหวังนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ สายการบินศรีลังกาแอร์ไลน์ PB Travel Agency Center ที่พาเรามาเยือนแดนพุทธศาสนา ณ ประเทศศรีลังกาค่ะ สอบถามข้อมูลการเดินทางได้ที่ 025381811
ความหวังยังรอเธอ อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ ชีวิตไม่สิ้นหวัง